จ๊ะเอ๋เห็นยังดูเป็นแขวบ่เป็นแขวมึงมันทางปากอย่าลูกนะคะเอาทางนี้เอาทางนี้ไปเอาทางนี้เอา เอาทางนี้ลูก วาสนา วาสนาเอ้ย มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาพี่มาพี่ก่อน มาพี่ก่อน ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนลูก จ้าก่อน สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุง อย่าไปใกล้พัดลมเด้อแม่ให้เด้อลูกเด้อ ความขี้ดื้อของเพิ่น อยู่ตรงนั้นแล้ว ตัวที่ไม่ได้เสียบไพ่ค่ะ หมูมีอย่างไรทางนี้นะ หมูมีอีหยัง เฮ้ย ใช่แปลใช่แปลงยังนะลูกแปลงแขวเจ้าอยู่ใช้ เอาเอาเอา เพแหละเนาะ เฮ็ดอะไรก็อยากดิ้น ให้ดิ้นให้จนชุดใจพูด เบิ่งแม่ดึงมา วาสนาเฮ็ดหยังนั่นมันเพแล้วหะลูก เฮ็ดหยัง หึ ป้าเจะขึ้นงอยแล้วบ่ เจ้ากระลือโพด บัดไง ดื้อแท้ด่ะ ดื้อแท้ ว่ะ เออดุขอบุญมันดื้อแท้เด้ นี่ อ่ะตบมือนะลูกเห็นแล้วตบมือน่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอ่ะทูจ้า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 ก่อนลูกทู ไปทูจ้าทูจ้าก่อนเด้อป้าลุงให้ได้ลูกให้ได้ ตอนแม่บ่ถ่ายนะเฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะมาถ่ายแล้วก็ บ่เฮ็ด บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป แมวนะแมวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพาเอาอึ่งมาเลยนะจัดอึ่งเลยนะ บ่ไปบ่ไปพี่มาพี่มาพี่ เฮ้ย นอนบ่อยากเหมาะบ่ เหมาะบ่นะบ่ สิเหมาะบ่ ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยตะหน่อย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  หงายหลังน่ะลูกตะตึงตึงตะตึงตึง มาชนะ มาชนะ ตะเอ สักหน่อยพ่อบุญมาแน่นี่สักหน่อย หน่อยพ่อเขามาแต่เหนือเลยนี่ได้หน่อไม้ใหญ่แล้วนี่ มาไปเลยลูก มามาให้แม่มามันจีฮักของพ่อเจ้านี่สายเสียบแบต อุ้ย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  ตะตะ ตะตะ หาเห็นเฉยเลย ตะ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 ตึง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  มาจับขากล้องแม่อีกแล้ว อืม ลูกขี้ดื้ออะไรอย่างนี้นะ ลูกดื้อนะ บ่จับ มันชิลนทับหัวเจ้า เบิ้ง บ่จับลูกละ ไปใส่ เจ้าอยากไปใส่ หืมบ่จับ อย่าเฮ็ดมันสิหล่นทับอีหล่า เบิ่งเบิ่งแม่สินั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิให้ง่าย อย่าจับเด้ออย่าปล่อยลงกันเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเห็นบ่เห็นบ่เจ้าของ เห็นบ่เจ้าของ หึ เห็นบ่เจ้าของ เฮ้ย คนดื้อนี่นะ ดื้อนี่นะ มันชิดุดของแม่นะนี่นะ อย่าดึงลูกอย่าดึงอย่าดึง อย่าดึง ว่า เจ้าก็อย่าดื้อเลยเว้ยนะ มันหักได้ลูกละ มันหักผม พอบุญให้ได้ ถือจ้า ถือจ้าเห็นอะไรถือจานถือจ้าถือจ้า ถือจานได้ไหมแมวอะไรถ่ายอะไรถ่ายได้นี่ ถือจ้ากันถือจ้ากัน ถือจ้ากันไหม อยากยืนนะอยากยืนอยากยืน มาลูกมา โดนทับหัวเจ้า ไปใส่ ขี้หมูหน่อย เฮ้ย ไปใส่ ปะปะไปใส่ปะปาน บ่กันบ่ไป อุ้ย ไอ้ตัวแตก โอ้ย อุ้ยอุ้ยบ่เอาลูกบ่เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงให้สิดินของแม่ไปดินของดินเจ้าไปพุ่นน่ะของดินพุ่นน่ะ เอาไป เบิ่งเบิ่งแม่เอาของดินให้เบิ่งเอาของดินมาให้อีหล่าเด้อเด้อของดินอีหล่าก่อนเด้อเด้อ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดค่ะ เฮ้ยเฮ็ดยังนะเฮ็ดยังกบอ่อนอุ้ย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  กบอ่อนเฮ้ยนะกบอ่อน ตะตะตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึง ตะหน่อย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 เบิ่งแม่เอาให้เด้อของดินอีหล่าอยู่นี่ของดินอีหล่าอยู่นี่ เบิ่งแม่สิเอาให้ อยู่หั่นแหละอยู่หั่นแหละเดี๋ยวแม่เอาให้ ตุกติ๊กตุกตุกติ๊กตุกติ๊กตุกติ๊กตุกเฮ้ย ตุกตุก ดูดิดูดิดูดิดู เฮ้ย ฮะเอามันคือเอามันลุกขึ้นไม่ลงมานะเอามันลุกขึ้นก่อน แตกคลอนะฮะ มันเท่นะฮะ มันจะกัดแกงแล้วมันจะกัดแกงนะมันจะกัดแกงนะอ้าวไปไปเห็ดนั่นนั่น ก็ตายคลอแล้วลูกล่ะ จักกัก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  เฮ้ย นั่นเอามันลุกขึ้นลูกล่ะเอาลุกขึ้น นี่เอาตัวนี้มาแค่นั้นมันนะ หายไปใช้อันหนึ่ง ก่อนใคร บ่อม ไหนยังก็มีแต่อม บ่อมลูกบ่อม บ่อมบ่อม ออก ให้สิอม มาสนะมาสนะ มึงเนี่ยมันชนเจ้าเลยนะ นั่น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  มันมันกัดขาอีหลายนะ ช่วยมันแน่ลูกอะ เอ้า ช่วยมันแน่กว่า บ่อมนะเฮ้ย เห็นยังน่ะ มึงมันถึงหัวเจ้าของเลยเด้อ มาเก็บใส่ตะกร้าไว้ใส่เก็บดูลูกเก็บชาโมลินเก็บใส่นี่ เก็บนี่ ไว้ อืม ชาโมลินแม่ก็สิเก็บใส่ ตา ลูกโมลินเด้อ กล้ากระแตกเลย แล้วแม่ไปตลาดตอนแม่ซื้อมาเปลี่ยน ยังฮัลโหลฮัลโหลอยู่ฮัลโหลหาป้าป้าลูก ฮัลโหลมาเป็นจีอมฮัลโหล อืม บักบักแม่สิตีมือหน่อยก่อนได้ยังก็ใส่แต่ปากแค่นี้ เฮ้ย เฮ้ย หืม หืม มือหน่อยนี่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล ป้าป้า ป้า ฮัลโหลวาสนา วาสนา วาสนาเอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลวาสนา น้องวาสนา ดำคลือแท้ดุ เย็นช่าง กองไม่จอยก็ดำดำ ดำดำดำ อืม เฮ้ย บ่อมลูกบ่อม บัดเอ้ย เบิ่ง บ่อมดิ้นซื่อๆดิ้นซื่อๆฮัลโหลฮัลโหล อืมหายบ่ หายกันบ่ มา มา ขอ ขอ ขอเน่ ขอเน่กว่า ขอเน่ ให้ให้แท้ขอเน่สิฮัลโหลนี่ฮัลโหลหาพ่อนี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโทรหาพ่อบุญกันฮัลโหลฮัลโหล หายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิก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 แม่สตีตีน้อยก่อนเห็ดอย่างแบบนี้เบิกเบิก ไพ่เหียนเห็ดนั่นน่ะ ไพ่เหียนเห็ดนั่นน่ะ ไพ่เหียนดื้อนั่นนี่ หึ ไพ่ดื้อแท้นี่ฮะ ฮะคนนี้น้อยนี่นะ เอามา มาให้แม่มา ให้แม่มาลงมา มา มาลงมา ให้แม่จ่อยเก็บมาลงมาโบมือยามาไว้ เอามาลงมา เอามาพี่ไว้ เอามาเก็บใส่ตะกร้าไป มา ซ้ำอมนี่แม่บ่ให้ลิ้นมา เฮียยุงตอมเจ้านะยุงชิกัดเจ้าแล้ว ยุงชิกัดเจ้าแล้วนะ ยุงชิกัดแม่ตียุง บ่ได้ตีละ อุ้ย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  โอ้ยโอ้ย ดื้อแท้นี่เออ เออ อ่ะตัวมืออ่ะตัวมืออ่ะตัวมือแม่เสียดิดนะอ่ะตัวมือกันตัวมือ ถือจ้าพ่อถือจ้าพ่อถือจ้าพ่อ ถือจ้ากันแม่เสียหายอมนี่ถือจ้ากัน หืม ถือจ้ากันทุทุถือจ้าให้ได้ถือจ้านะถือจ้าถือจ้า ถือจ้าเห็นได้ถือจ้านะ ถือจ้ากันแม่สิให้ดิดนี่ ถือกัน งามๆกัน ฮะปูบอกกับบ่เฮ็ด บอกกับบ่ฟังอันนี้ดุนี่ ย่อ เฮ้ย นี่อ่ะของลูกเนี่ยนี่ เก็บออกมาให้ยัง หืม เก็บออกมาให้ยังเก็บมาว่าแล้วบรินฮะ ลูกคือลูกเก็บออกมาเก็บออกมาแล้วลูกคือบริน สิบีผมบ่ สิบีผมบ่ มาแม่จ่อยวีให้มาเบิ่งเบิ่งข้างหลังมา เบิ่งสิบีให้ สีผมหน่อยให้ เฮ้ย มา อยากได้ป่ะ ถูเอากันให้จะเอาให้ นี่นี่นี่แม่จ่อยเอานี่วัดวัดวัดดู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  คานหาแม่แล้วป่ะ อืม เดี๋ยวแม่ซื้อตะกร้ามาใส่ใหม่เด้อ ตะกร้าแตกเลย สียังลูกสียังนะ สีชมพู สีชมพู นั่นนะ สีบัว ใช่สีเหลืองนะลูก สีเหลือง สีส้ม อุ้ยได้เกือบงามบ่ เกือบงามกับสีอมก็เก้ามึง มึงใส่ให้นี่มะมาแม่ใส่ให้มา ใส่บ่ใส่บ่เกือบงาม นี่ใส่เกือบงามใส่ลูก ใส่ยางเด้อใส่ยางเจ๊ะยางเจ๊ะยางเจ๊ะ ยางเจ๊ะ ยางเจ๊ะ โอ้ยสีใส่บ่ได้แล้ว โอ้ยังลูกนะ อมอีกแล้วลูกบอล เห็นยังเห็นยัง หืม เกิบนี่บ่อมลูกหลักเกิบ เกิบหน่อยสีใส่บ่ได้แล้วเกิบหน่อย เฮ้ย เอา เฮ้ย พอดีเลย ยางจ๊ะอยู่วะนี่ ยางจ๊ะ ยางจ๊ะอยู่วะนี่ ยางด้วยวะนี่ ยางจ๊ะยางจ๊ะยางจ๊ะด้วยวะนี่ โอ้ย อีหยังก็บ่เอาลูกข่อย อืม อืมฮึฮึฮึ ฮึบ่ให้ลิ้นเลย ลูกบ่ถูกจานี่ ไปแล้วบ่ อยากเข้าห้องบ่ ใช่ห้องฮะเหรอลูกทางในห้องฮะน่ะ ข้ามไปดู ทางในห้องฮะน่ะ เฮ้ย เข้าห้องบ่ อยากเข้าห้องบ่ลูกบ่ ทางในห้องฮะน่ะ ในห้องฮะน่ะ อันนี้ อันนี้ เข้าห้องบ่ มันแม่ ยึงแวนบ่นั่น <laughs> มันยึงแวนบ่ อืมตกงามแท้ มันยึงแวนบ่ เขียวยังบ่ออกยึงแบนเลย เขียวเจิ้งจักหน่อยค่ะ นายแขวเจิ้ง บอดิน สาวขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะแม่จ่อยก็จะขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแวะเข้ามาชมน้องวาสนาเด้อป้าลุง คลิปนี้ก็จบเพียงเพียงสำนี้ก่อนไปแล้วพี่น้องเนาะไปลำละสาว ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเข้ามารับชมเด้อเนาะ ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ